สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปรายการพิเศษที่ผมทำขึ้นมาเฉพาะวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการอัปเดตงานมีดที่ผมกำลังจะส่งให้ลูกค้าทั้งสองเล่มนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเก็บไว้ไลฟ์สดในช่วงกลางคืนนะครับแต่ว่าเราจะต้องเอ่อส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วเรียบร้อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ลูกค้าไว้ดูแล้วก็ให้ลูกค้าไว้เก็บข้อมูลด้วยนะครับเผื่อวันไหนที่กลับมาย้อนดูว่าเอ๊ะมีดเราเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างตำแหน่งไหนเป็นยังไงแล้วประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรบ้างก็เลยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับซึ่งในเล่มแรกของวันนี้เนี่ยเป็นของคุณพี่พายัพสาหินนะครับก็เป็นงานของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับถึงปี สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ในช่วงประวัติศาสตร์ของการทำมีดเนี่ยนะครับ จะมีช่างหลักเท่านั้นที่ผมเล่นนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่ามีหลายคนพยายามส่งมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับบางคนก็ส่งมาแล้วก็บอกว่ายุคแรก ซึ่งถ้ายุคแรกเนี่ยแล้วระบุช่างได้ผมก็จะเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระบุช่างไม่ได้ ดูแล้วที่มาที่ไปไม่ชัดไม่ชัดเจนแล้วก็ใบเหล็กมีแค่สนิมขึ้นอย่างเดียวต้องขออนุญาตผ่านด้วยนะครับเพราะว่า ผมต้องสแกนให้กับลูกค้าผมนะอย่างดีที่สุด ถ้าชัวร์ถึงเอาครับ ถ้าชัวร์ถึงเอานะถ้าไม่ชัวร์หรือก้ำกึ่งไม่เอาครับไม่เล่นเอาชัวร์เลยเอามั่นใจนะครับจะได้สบายใจกันด้วยนะครับ นะอ่ะโอเคผมเริ่มเลยดีกว่าเนาะในรายการเล่มนี้เนี่ยเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับอย่างที่ผมแจ้งไปว่าถ้าส่งออกบัตรเนี่ย ก็จะอยู่ปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่เก้าศูนย์นะครับ เล่มนี้นะแต่ถ้าดูจากในเนื้องาน เล่มนี้เนี่ยต้องมีการสร้างก่อนเอ่อสองสี่แปดศูนย์แน่ๆนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเนาะอ่ะด้านนอกนะสิบนิ้วครับคุณผู้ชม แล้วก็เล่มนี้ ใช้วัสดุนะครับจากด้านนอกที่เป็นปลอกรัดเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดก็คือบริเวณฝักนะครับที่ใช้จะเป็นงานท้องฝาบาท ซึ่งที่เรียกท้องฝาบาทเนี่ยคือมันเป็นท้องฝาบาทจริงๆนะครับที่เป็นบาทเก่าเอามาทำเป็นเส้นแล้วก็รัดไว้ที่ แหมรัดนะครับแล้วก็จะมีจุดที่เชื่อมไว้นะครับซึ่งน่าจะเชื่อมด้วยตะกั่ว นะฮะ เหมือนเชื่อมด้วยตะกั่ว ซึ่งไม่ใช่แค่งานของหลวงพ่อเดิมที่มีนะครับนะในงานของหลวงพ่อรุ่งก็ก็มีแหมรัดลักษณะนี้เหมือนกันแต่ว่าก็จะหาได้ยากนิดนึงเนาะส่วนบริเวณ ตรงกันหล่อ นะครับเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็น งานของ เขาเรียกว่าการหล่อขึ้นมาแล้วก็เซาะร่อง แบบดิบนะครับ นิยมทำกันในสมัย ยุคต้นๆของหลวงพ่อเลยนะถึงได้บอกว่าทำไมเล่มนี้ถึงน่าจะยุคประมาณสักสองสี่แปดศูนย์อะไรแบบนี้นะครับเพราะนิยมใช้กันแต่ว่าในยุคหลังก็มีการใช้นะแต่ว่าผมลองสังเกตจากในตัวของวัสดุนะครับแล้วก็ลองสังเกตใน บริบทของ อื่นๆเป็นองค์ประกอบนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อันนี้เนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียดที่สวยงาม นะพอมีรายละเอียดที่สวยงามเก็บดีเทลดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นก่อนสองสี่แปดศูนย์ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อเนื่องไปอีกทีนะฮะแต่นี่ตีให้ดูก่อนนะ บริเวณตรง ปอกรัดนะครับจะมีตอกจุดสามจุดเอาไว้จริงๆแล้วเนี่ยจุดสามจุดตรงนี้เนี่ยเป็นการตอกเอาไว้เพื่อยึดไม่ให้ตัวปอกรัดเนี่ย มันเคลื่อนที่นะครับมันก็เป็นแบบหลัก ของคนสมัยก่อนคนโบราณเนาะนะครับเป็นหลักง่ายๆครับใช้จุดที่ตอกลงไปเนี่ย เป็นตัวรัดไม่ให้ปลอกมันเคลื่อนซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไป ผ่านกาลเวลาไปอีกสักหน่อยนะครับมันอาจจะมีการหลวมได้อีกเล็กน้อยแต่ว่ามันน่าจะไม่หลวมไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าจากที่ผ่านมาก็เกือบจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็น่าจะหดตัวได้ไม่มากแล้วนะครับ ไม้น่าจะดูดความชื้นออกหมดนะครับถ้าเราตีกล้องเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ไม้เนี่ยมันจะมีความแห้ง มันจะมีความแห้งนะครับยกเว้นถ้าเจ้าของเดิมดูแลดีๆ มันก็จะมีการชุ่มจากพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ เช่นพวกน้ำมันจักรหรือน้ำมันโชจินะครับหรือน้ำจันนะครับที่เขาเอามา ทาไว้นะครับ เนี่ยใช้ดีนะคิดว่าใช้ดีมากๆเลยเนี่ยเพราะว่ามีร่องรอยการพกอยู่นะครับ ตะไคร่เริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยก็ จริงๆอยากจะทำความสะอาดออกให้นะครับแต่บางทีลูกค้าก็อยากจะเก็บเก่าๆเดิมๆนะผมก็เลยต้องต้องเช็ดแค่คราบบางส่วนนิดๆหน่อยๆออกให้นะครับมากกว่านี้คงจะ ต้องรออนุญาตจากลูกค้านะครับถ้าเช็ดให้เลย ในวัสดุเนี่ยเมื่อก่อนอถ้าเป็น บล็อกหล่อสีเงินแบบนี้กับบริเวณกันที่เป็นลักษณะเหมือนทอง ฝาบาทเนี่ยนะครับเวลามันแวววาวตอนทำใหม่ๆเนี่ยมันจะสวยมาก เป็นลักษณะลูกเล่นการเล่นลายนะเป็นมีดเหมือนสองสีเลย นะซึ่งไม่แปลก นะหลายคนถ้าไม่เคยเล่นงานของหลวงพ่อเดิมท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันใช้วัสดุคนละอย่างนะครับก็อย่างที่บอกไปอันเนี้ยมันเป็นทองสาวฝาบาทที่มันเป็นแผ่นเนาะแล้วเขาเอามาทำเป็นปอกรัดนะครับมันจะคนละวัสดุกันนะทีนี้เนี่ย จุดที่บ่งบอกว่ามันเก่าแล้วมันก็ไม่ได้ถูกซ่อมทำมาใหม่เนี่ยนะครับเราจะดูในจุดนี้ครับ ดีกล้องเข้าไป บริเวณกลั่นมีด มันจะมีความแห้ง นะมันจะมีความแห้ง นี่ มันจะมีความแห้งแล้วด้านในก็มีมวลสารนะครับนะมวลสารเนี่ยอุดส่วนใหญ่จะอุดด้วยพวกคลั่งหรือชันรงค์อะไรเมื่อก่อนเนี่ยนะที่เขาทำกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือมวลสารที่อัดเข้าไปเนี่ยมันแห้งมากแล้วนะครับนะ มันแห้งมากแล้ว นี่ บริเวณลวดลายนะครับเป็นกนกน่องสิง ซึ่งแน่นอนลายอ่อนช้อยขนาดนี้มีไม่กี่ช่าง นะก็คือเล่มนี้เป็นของช่างชิมนะครับอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่าที่กล้าเรียกอันดับหนึ่งได้เพราะว่าในครั้งหนึ่งมีการประกวดนะครับช่างที่จะมาทำมีดหมอให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งช่างชิมเนี่ยก็ได้รับชนะเลิศในวันนั้นนะครับ ลายอ่อนช้อยนะทั้งลายเส้นและก็ลายตอกนะครับ จะสวยงามมากแล้วก็ล่องเลือด แบบยาวๆเลยนะครับ นี่ สวยงามมากจัดบล็อกดีครับตำแหน่งสเปซช่องว่างนี่ใช้ได้เลยทีเดียว นะฮะ บริเวณตรงกลางนะครับลวดลายเลขยันต์ต่างๆอุเดอุณาโรมนะครับนะสวยดี อีกฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เนี่ยกนกน่องสิงห์เดี๋ยวผมไล่พระคาถานิดนึงนะครับเนี่ยกนกน่องสิงห์เนี่ยนะ แล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ครับนะมะนะอะนอกนะกะนะอากะอังนะอุมิอามิ แล้วก็ไล่มาล่องเลือดขนาดยาวนะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางนะครับ จะเป็นยันมินะท่ามกลางยันสามเหลี่ยมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในภายหลังมายุคหลังก็คือจะเป็น หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับที่มีการ ทำยันมิเนี่ยเอาไว้ใช้เพราะว่าท่องตัวเดียวก็เป็นมงคลแล้ว นะเอาไว้ที่สังฆติของหลวงพ่อพัดนะครับซึ่งหลวงพ่อพัดที่สร้างจาก อองค์ใหญ่องค์ยืนนะครับผมที่หน้าวัดนะฮะก็จะใช้ยันมิตอกที่สังฆติเหมือนกันนะครับ แต่ตรงปลายอุเดอุณาโลม อีกฝั่งหนึ่งเป็นกนกน่องสิงครับกนกน่องสิง พระคาถาตรงนี้เป็นอิติปิโสวิเศษเสอิครับแต่เป็นมงกุฎพุทธเจ้าเนี่ยไล่มาเรื่อยนะครับยันสามเหลี่ยมอุตรงปลายอีกทีหนึ่ง ครับ เนี่ยนะสวยงามครับเข้มขลังนะครับผมรับประกันแท้ให้กับคุณพี่ พายัพสาหินนะครับ เล่มนี้ก็เดี๋ยวส่งให้คุณพี่วันนี้นะครับนะก็ขอบพระคุณพี่มากๆนะครับขอให้เป็นสิริมงคลนะครับนะซึ่งในวันที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับ ก็ขอให้เป็นมงคลแล้วกันนะครับพี่ในวันนี้มีโชคมีชัยแล้วกันนะครับนะเดินทางไปถึงพี่น่าจะอีกวันสองวัน น่าจะถึงนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเล่ม ที่ ได้มาแล้วก็แบ่งปันนะครับนะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้มา แต่ว่าเล่มนี้นะครับผม ราคาบูชานั้นกำลังดีครับเป็นมีดหมอจักรนารายณ์ ของคุณพี่คุณธนารัตน์ นะ โรจนวนิชยาการนะครับ นิชาการนะขออภัยด้วยนะครับพอดีชื่อโอนามสกุลยาวมาก นะครับ ก็ เล่มนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนะ ซึ่งลายตอกเนี่ยช่างสอนเป็นคนตอกไว้จริงๆกะว่าจะเก็บเล่มนี้ไว้เอง เพราะว่าเป็นเล่มที่ผมชอบจากนารายณ์นะล่าสุดก็คุณพี่พันธนพัฒน์เนาะได้มีการแบบทักทัก พูดคุยกันกับผมนะครับเมื่อก่อนผมยืมของพี่เขาใช้จากนารายณ์เพราะว่าผมได้ปล่อยไปเล่มหนึ่งใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเล่มนี้เข้ามาพอเล่มนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยนะโชคดีมีชัยอย่างนะครับเพราะว่าถ้ามีดไม่ใช่ของผมเนี่ยผมไม่สามารถเก็บไว้ได้ นะมันจะมีเหตุอันควรที่รู้สึกว่ารุ่มร้อนอยากจะส่งไปให้เจ้าของหรือว่าบางทีแบบต้องมีการเทรดหรือมีการออกมารีวิวปั๊บเนี่ยก็จะมีคนมารับไปทันทีซึ่งมันแปลกมากบางทีไม่ได้รีวิวก็มีนะมีคนทักเข้ามาแล้วก็บังเอิญเจอจะไปเลย นะครับผมได้เล่มใหม่มาจากนารายณ์เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเล่มนั้นเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดอีกหนึ่งเล่มเพราะว่าเป็นจักรนารายณ์ที่มูลค่าสูงมากด้วยความสวยสมบูรณ์เต็มนะครับสวยแชมป์เดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับงาก็จะมีความจัดจ้านกว่าแต่ว่าราคาจะแพงกว่ารุ่นนี้ถึงเกือบเกือบ สองถึงสาม เท่าตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับ ด้ามเนี่ยเป็นงาช้างนะครับเป็นงาช้างแล้วก็พี่ๆจะเห็นว่าถ้าตีเข้าไปเนี่ยสีเหลืองนวลสวยแบบนี้เนี่ย นะครับ สีเหลืองนวลสวยๆแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเนี่ยสวยงามเป็นริ้วนะครับนะ เนี่ยใครที่แยกไม่ออกระหว่างกระดูกกับงาเนี่ยลองดูได้นะครับว่างาจะมีเส้นริ้วๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยอมรับคือโอ้โหเล่มนี้นะงาโคตรสวยเลยฮะ งาสวยโคตรๆเลยเนี่ยผมยังไม่กล้าเอามือไปจับที่งาโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมที่เก็บมาเนี่ย คือพวกครีมพวกอะไรต่างๆนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่โดนที่งาเลยนะ นะหรือว่าการวางก็ตามแต่ความชื้นอุณหภูมิเหมาะสมมากๆแน่ๆนะครับ เหมาะสมมากๆแน่ๆเพราะว่าไม่มีแบบริ้วรอยที่ดูแบบ จากความชื้นเลยนะครับนะบริเวณตรงท้ายรอยตัดเนี่ยนะครับนี่งาอ่อนไปนิดนึงนะเนี่ย งาอ่อนแต่ว่ามันสวยนวลนะ เนี่ยสวยนวลมาก นวลนวลนะและที่สำคัญก็คือแหมรัดเนี่ยนะครับ บริเวณตรงด้านบนเนี่ยจริงๆเป็น นาคนะครับ แต่ว่ามันเจือจางหมดแล้วมันก็จะเหลือแค่ส่วนผสมบางส่วนที่มันยังพอเด่นชัดนะครับส่วนแหมรัดที่ใช้เนี่ย จะเป็นเงินนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์เงินสูงมากนะขนาดผ่านกาลเวลามาขนาดนี้เนี่ยยัง ยังคงแบบเหลือความเป็นเงินไว้ให้เห็นกันแบบเด่นชัดแบบนี้นะครับซึ่งก็แสดงว่า มีความชัดมากพื้นนะครับที่เป็นพื้นแผ่นทองหรือว่าน้ำทองเนี่ย ก็เหลือร่องรอยให้เห็นกันบ้างแบบจางๆนะครับแต่ว่าที่เด่นชัดกว่าก็คือ แหมเงินนะครับที่ขึ้นมาชัดเนาะนะตรงนี้เส้นแหมเงินก็มีการ ผิดเพี้ยนตรงที่มันโดนอะไรนิดนึงมานะครับเนี่ยนะ ก็เลยแตกนิดนึงตรงนี้ไม่ได้แตกแบบฝักแตกนะหมายถึงว่าลายเส้นนะมันแยกออกจากกันนิดนึง นะครับเนี่ย แต่ว่าอย่างอื่นสวยงามและเดิมมาก ในแต่ละรายการเนี่ยคุณผู้ชมที่เขาเล่นหากันจากนารายณ์เนี่ย ผมเคยได้โพสต์ข้อความถึงจักรนารายณ์เอาไว้ใช้ได้กับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหนึ่งในมีดที่สามารถ กรีดพวกสายคงกระพันเข้า นะสายคงกระพันเนี่ยเจออาวุธทั้งห้านะครับของ พระเจ้าเนี่ย เรียบร้อยหมดนะครับใบมีดเป็นเหล็กขาว บางท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์ เหล็กขาวดูไม่ใหม่เนาะนะฮะ มันไม่ได้ใหม่อย่างนั้นหรอกครับนะแต่ว่าเป็นเหล็กขาวอย่างที่เคยบอกไปว่าในองค์ประกอบของเหล็กขาวเนี่ย ผ่านกาลเวลาไปยังไงนะมันก็จะยังคงดูใหม่และสดใสอยู่ให้เลย สองถึงสามร้อย ปีเนี่ยยังไหว นะครับ ยังไหวเพราะว่า เคยเห็นวัสดุนะครับพวกถ้วยชามมาก่อนนะที่ตั้งแต่สมัยรห้ามีการนำพวกวัสดุเหล่านี้เนี่ยเอามาใช้ในการแบบ ทำเป็นพวกเครื่องรางนะไม่ใช่เครื่องรางขออภัยเป็นข้อเครื่องของใช้นะครับ ก็ผ่านกาลเวลามาก็ยังเห็นใสๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่สว่างโพลน มันจะมีความใสๆแบบนี้แหละแต่ไม่สว่างโพลนนะครับเพราะฉะนั้นยังได้อีกเยอะนะฮะ บริเวณ จักรนะครับจักรนารายณ์ ช่างสอนนะครับ จักรนารายณ์กระบองท้าวเวสสุวรรณเวสสุวรรณสาคทาวุธัง นะ ของ กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะอาวุธทั้งห้าตรงปลายเนี่ยเป็น ยันเถาะปืนแตกนะครับ มีวชิราวุธด้วยแล้วก็อีกฝั่งนึงเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับ ทุสะนาโสตรงนี้หัวใจเปรตนะครับดวงตาท่านยมเนี่ยไม่แปลกนะครับที่ผีจะกลัวเนี่ย ดวงตาท่านยมเนี่ยเหมือนเพ่งไปที่วิญญาณนะครับวิญญาณที่ ที่แบบไม่ไม่ไม่อยู่ถูกที่นะครับไม่ไปอยู่ถูกที่ถูกทางเนี่ยท่านยมก็จะเพ่งไว้วิญญาณกลัวมากหนีก็เจิงหมดนะครับ นะ หนีก็เจิงหมดจีเจรูดี้ครับ จีเจรูดี้ พระอภิธรรมนะครับเป็นหัวใจพระอภิธรรมครับเป็นพระคาถาชั้นสูงครับแล้วก็เป็นผ้าโพกนะครับซึ่งผ้าโพกใน ลายตอกขององค์หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะมีความยาวนิดนึงนะครับเนี่ยนะ อารวกษายักษ์ครับแบบจัดเต็มภายหลังก็จะเป็นบทย่อเล็กๆสั้นๆนะครับ แต่ว่าเล่มนี้ก็คือยังพระคาถาเต็มอยู่ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยนะครับผมรุ่นที่ออกก็คือจะเป็นยุค ตั้งแต่สองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่เก้าศูนย์เหมือนกันแต่ว่ายังคง อยู่ใน ช่วงประมาณสักสองสี่แปดบวกๆขึ้นมาเกือบๆจะถึงเก้านะครับถ้าเทียบก็อาจจะเป็นยุคกลางออกไปปลายของหลวงพ่อท่านละ นะครับยังไม่ถึงกับยุคต้นนะเพราะว่าถามว่าอักขระเนี่ยที่มีการตอกเหล่านี้เนี่ย เหมือนจะ คำนวณได้ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงสงครามโลกเนี่ยความความทำงานหรือว่าต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างทำได้ยากแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกงานที่เป็นด้ามงาอย่างเงี้ยนะครับสวยๆเนี่ย นะมันมักจะเกิดช่วงประมาณสักยุคกลาง ซะเยอะที่ยังคงแบบใสๆแบบเนี้ยนะถ้ายุคแรกเนี่ยเก็บดีๆมันก็จะใสๆเหมือนกันอ้อเมื่อกี้ลืมบอกไปนะ ของช่างฉิมนะครับที่ที่มีการบอกว่าน่าจะเป็นยุคก่อนหน้าแปดสิบก็คือสองสี่แปดศูนย์ก็คือ มันเป็นช่วงที่ยังไม่เกิดสงครามโลกงานค่อนข้างปราณีต ฝีไม้ลายมือการต่อคือมันมีเวลาไงมันมีเวลาแล้วมันก็ไม่ได้แบบเกิดสงครามอะไรนะครับมันก็ทำได้นะครับมีความละเอียดละออแต่พอช่วงหลังสงครามมาจะเห็นได้ว่ามีดบางรุ่นนะครับถูกถอดพระคาถาออกไปอยู่บางส่วนในการตอกนะครับ แล้วก็ความสวยงามต่างๆถูกลดทอนลงมาบ้างในหลายๆรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นจะเล่นรุ่นไหนก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่ะเล่มนี้ครับของ คุณพี่ธนารัตน์นะครับ ก็ผมรับประกันแท้ให้นะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจากนารายณ์นะครับสบายใจได้นะครับผมนะขอบพระคุณครับขอเป็นสิริมงคลกับพี่ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะส่วนรายการอื่นวันนี้ยังไม่มีรายการใหม่ๆเข้ามาเลยนะครับ <laughs> ยังไม่มีรายการใหม่ๆเข้ามาเลยยังไม่รู้เลยว่าจะขึ้นในรูปแบบไหนดีคุณผู้ชม นะก็หลวงพ่อเดิมตอนนี้จะเหลืออยู่หนึ่งเล่มสองเล่มนะครับเป็นสองเล่มนี้ แล้วก็ น่าจะหมดละนะครับ สี่หมื่นห้าพัน กับ ห้าหมื่นห้าพัน เหลืออยู่สองเล่ม นะครับ แล้วก็หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหรือด้ามงาฝักงาหลวงพ่อกันนะหกหมื่นก็มีนะครับแล้วแต่ว่าจะ ชอบในรูปแบบไหนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ้านมีดครูอ๋อด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ